เช้านี้อยู่ที่สะพานสีรุ้งนะครับทุกคน อยู่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร แต่ว่าสะพานเนี่ยกำลังปิดปรับปรุงอยู่ นะครับเนี่ยครับทุกคน กำลังปรับปรุงอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ อ่าเวลาประมาณหกโมงหกโมงครึ่งประมาณเนี้ยครับ บรรยากาศเนี่ยดีมาก คือถ้าตั้งใจมาดูสะพานวันเนี้ยสะพานไม่สวยเพราะว่ากำลังปรับปรุงอยู่ แต่ว่า ผมมา ชมบรรยากาศลมเย็นๆตอนเช้าแล้วก็ ป่าชายเลนนะครับ สวยๆเนี่ยวิวป่าชายเลน คือถ้ามาเช้าเนี่ยไม่ไม่มันไม่ค่อยมีคน แต่ถ้ามากลางวันเนี่ยเคยมาแล้วคนมันเยอะมันเอ่อมันถ่ายรูปไม่สวย แต่ผมชอบบรรยากาศที่นี่นะ เพราะว่า มันมันลมมันเย็นมากอ่ะ โคตรฟินเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวพาทุกคนดู เดินไปดูบรรยากาศสวยๆของสะพานสีรุ้งนะครับ ที่หลายๆคนชอบมาถ่ายรูปกันนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้กำลังปิดปรับปรุงอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นะครับ คือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เสร็จนะ วันนี้บรรยากาศลมเย็นดี นะครับ ดูคลื่นแรงมาก นี่ถ้าสะพานต่ำกว่านี้เนี่ย คลื่นตีหน้าแน่ มุมนี้สวย เออมุมนี้สวยดี สวยสวยสวย เหมาะสำหรับคนมาถ่ายรูปนะ โคตรสวยเลย มุมตรงนี้เหมือนกันเหมือนเรายืนอยู่กลางทะเลเลย สวยดีสวยดี